ไม่ค่อยได้มีโอกาสปลูกต้นไม้เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะปลูกเป็นในวิชาที่โรงเรียนครับ
ที่จะให้น้องๆดาราถ่ายรูปก็เก็บมาก่อนได้เลยครับ
เป็นวิชาเกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวจะได้แจกจ่ายกันหมด
ก็ได้มีโอกาสได้ปลูกครับ
กันไปนะครับ
นานๆครั้ง ก็ดีใจมากที่ได้มาปลูกต้นไม้ในวันนี้ครับ ผมก็แบบจริง ๆ แล้วแบบ
นะครับกิจกรรมต่อไปนะครับในโอกาสข้างหน้านะครับ
โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาส ไม่ค่อยมีเวลาที่จะปลูกต้นไม้ครับ
ก้าวข้ามปีหน้าไปนะครับก็ในวันที่ 21 นะครับเสาร์ที่ 21 นะครับมกราคม
ก็เหมือนเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาร่วมกับ ดาราเดลี่ในวันนี้ครับก็ดีใจมากๆครับที่
เราจะมีการจัดทำฝายนะครับที่บ้านห้วย
ได้มาปลูก ต้นไม้ครับ
แล้ววันนี้จะได้ปั่นจักรยานไหมคะมีเวลา
ทรายนะครับในโครงการพระราชดำริ
นี่นะครับ
ไหม
นะครับ
ปั่นจักรยาน
ที่จังหวัดเพชรบุรีจำนวน 3 ฝายด้วยกันแต่เป็นฝายกึ่งถาวร
จักรยานไหนครับพี่
ไหนอะไม่มี
นะครับ เราต้องการจิตอาสาค่อน
อยากปั่นปะ
โอ้สวนรถไฟนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเลยนะผมก็
ข้างเยอะ นั่นคือหมายความว่ามีจิตอาสาด้วยมีแรงด้วย
ยังไม่เคยมาครับผม
นะครับเพื่อไปสร้างฝาย3 ฝายร่วมกับศิลปินดาราเหมือนกันนะครับติดตามด้วย
มาจากขอนแก่นครับ ก็ใหญ่นะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวว่าจะมีท่านใดไป
ค่อนข้างใหญ่ดี ผมบ้านนอกนะครับขอโทษ
นะครับได้ที่ดาราเดลี่นะครับนิตยสารดาราหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่ของเรานะครับในวันที่ 21 นะครับเดือนมกราคมนะครับ
แล้ วที่มีคนแบบทักว่าเสียงแบบตกอีสานเงี้ยมี
ข้ามปีไปนะครับ
รู้สึกไงรู้สึกไงแบบว่ายังไง
อยากจะให้ทุกคนนะครับช่วยๆกันนะครับเรามีเวลา1วันในการที่จะไปทำฝายนะครับใครอยากไป
โอ้ครับ เป็นตอนๆเลยครับ ตัวตอนเลยครับ ก็ รู้ตัวครับผม
ติดต่อสอบถามได้นะครับที่
ก็แบบถ้าเผื่อแบบ สัมภาษณ์บ่อยๆ ก็คงแบบ
บริษัทไอเดียพาวเวอร์ดาราเดลี่ของ
ปรับไป
ได้มาเรา
เรานั่นเอง
เรื่อยๆ
เป็นตัว
นะครับลงทะเบียน
ครับ
เอง
ไว้นะครับ
ใช่
แล้วผลงานตอนนี้ก็คือณจุดนี้ MV ได้ข่าวว่าไปถ่ายมาเล่า
หลังจากนั้น หลังจากฉลองปีใหม่แล้วฟิตร่างกายนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับฟิตร่างกายนิด
ให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
เพิ่งถ่ายมาสดๆร้อนๆ 2 วันไม่ใช่ 2วันเมื่อวานเลยครับ
หนึ่งเพื่อเราจะไปช่วยกันทำฝายนะครับ เก็บกักความชุ่มชื้นนะครับให้ผืนป่าที่บ้านห้วยทรายนะครับจังหวัดเพชรบุรี
ก็ถ่ายตั้งแต่ บ่าย 2 ถึง8 โมงเช้าของเมื่อวาน ใช่ครับสุดยอดมากเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับตื่นเต้นดีใจมาก
10 กว่าชั่วโมงอะ
ทุ่มทุนครับผม ทุ่มทุนขนาดนี้ครับ ไม่ติดตามไม่ได้แล้วนะครับ
เพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
MV เพลงณจุดนี้ของผมเองนะครับ
เพลงอะไรนะแฟนคลับ ขอเสียงดังๆ
เอาคำว่าอะไร
เอาคำว่าอะไร
ครับ
อ่ะณจุดนี้พร้อมกัน3 4 ณจุดนี้
อย่าเพิ่งงงนะครับว่าคำว่าณจุดนี้คืออะไรนะครับณจุดนี้คือชื่อเพลงผมนะครับฝากด้วยนะครับ
ใครเรียนจบครับตรงนั้นนะครับ ไม่ทราบว่าช่วงมหาวิทยาลัยรับปริญญาหรือเปล่า
อ่ะให้ร้องให้ฟังสักหนึ่งท่อนอ่ะตบมือพร้อมกัน
มีบูมด้วยพยายามบูมที่ต้นไม้นะครับต้นไม้จะได้เจริญเติบโต
เธอไม่เหงา ไม่ว่างเลย
โย่
จากที่เคยไม่สนใจใคร
ร้องตาม
แต่วันนี้
ต้นไม้เรายังมีอยู่นะครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญนะครับพี่ๆน้องๆศิลปิน
ไม่ใครสัก
ค่ะ
จาก AF นะครับมอบนะครับเป็นที่ระลึกให้กับแฟนคลับนิดนึง
คนที่ได้ มันจะมีไหม หรือจะไม่มี มันจะเจอไหมหรือมันจะไม่เจอ ร่วมกัน
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับศิลปินทุกท่านนะครับ
ส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนาน
ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ครับ
ไม่ต้องนางฟ้าให้มันดูเลิศเลอแค่คนธรรมดาละกันจะส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไร
ขอให้ทุกท่านนะครับ เจริญเติบโตในวงการบันเทิงนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเหมือนกับต้นไม้ที่เรามาช่วยกันปลูกนะครับ
ก็เหงาอยู่มากมายนะจุดนี
ต้นไม้ที่เราปลูกนั้นมีด้วยกัน4สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ
้ สวยมากครับผม
มีบัวสวรรค์มี
แล้วเวลาที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ย
พยุงนะครับ
หลายๆที่
มีพยอมนะครับ
มีที่ไหนที่เป็นประสบการณ์แปลกๆแบบ
ยังจำไม่ได้
มีเหตุการณ์ไหนที่ประทับใจบ้างไหม
ครับเป็นต้นไม้มงคลนะครับเป็นต้นไม้
จังหวัดไหน อะไรอย่างนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากจังหวัด
มงคลนะหายากนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลยนะครับ ก็กับเป็นช่วงแบบช่วงเริ่มแรกเริ่มต้น
เออเอออืม
ครับผมก็ อีกหน่อยคงมีครับไปเรื่อยๆกับคลื่นวิทยุต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ พี่จะถามอะไรต่อ แฟนคลับอยากรู้อะไรหรือเปล่าคะ
ผักนั้น
อ่ะอยากรู้ว่าสาวๆในสเปคของน้องเฟรมอ่ะเป็นยังไง
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณพี่ที่นะครับเรียกว่าจะเป็นเจ้าถิ่นก็ได้ครับเป็นเจ้าเป็นผู้ที่จะเอาต้นไม้มาปลูกอย่างเดียวนะครับที่สวนนี้นะครับ
ภาษาแล้วครับ ชอบทุกแบบนะครับ <laughs> โอ้ย
แหม
ได้หมดครับพี่
ต้นหนึ่งคือเป็นสาระนะครับต้นสาระ
คิดหนักคิดหนัก
<laughs> หลายๆคนเลยอ้าวไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นครับ จริงๆก็ เข้ากับเราได้ก็พอแล้วครับผม แต่ตอนนี้นะครับก็ ยังไม่ต้องการครับผมเพราะอยากทำงานครับผมแน
ได้ยินว่าต้นสาระนี่พี่กุ้งจะ แจกให้ทีมงานเราปลูก
่
ดูดีดูดี
จะได้มีสาระมากขึ้น
ดูดีนิดนึงนะครับ
ตั้งห้ามไว้ตั้งห้าม
อืม